กิจกรรมความเพียรไหว้ครู68วันที่4มีนาครั้งที่60ตอนที่2บทที่8บทสวดธรรมจักรกัปปสูตร เอวัมเมสุตังเอกังธรรมยังวัตตาปรณสิยังวิหารติติปตเนภิกขเยระกโตภวาปัจจนิเควิเควิโกมันเตสิเอวเมภิกขเวอันตาปัจจนิเชนะละเสวิตพายโยจยังกาเมสุกาสุสุกานิกายโยโกหิโนคัมโมโพ สุจานิโกอาลายโยอนัตติโยอาชายังอธิกิวราหานุโนโหรุโขอาอนานิโยอนันทสันอิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุป คัมมะวัติมาปฏิภาคถากเตนะอภิสัมพุทธาจักรณียานะกรณีปรมยะอภิญญายะสัมโพธายะวินาทายะสัมปติกัตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิภาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปรมยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสัมวัตติ อายะเมวะอริญโยปทานิโกมัคโคเสยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโข สาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปภาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขกรณียานะกรณีอุปสามยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขาอริยสัจจันจาติปิทุกขาอายาปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปาริทิเอวะทุกขาโม นานัสสุปายาสาปิทุกขายัมปิเยหิเปโยโคทุกโขปิปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจันจังนรปติตปิทุกขังสังกิเตนะปัจจุปาฐานาคตาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขาสมุทัยโยริสัญญาตันตนาโปโนภวะทยาขังตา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 ปณินันทิเสยทิทังนามาตนาภวตนาวิภวตนาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตตะเยอารัตตะริเตอเสยะอเสสาวิราคานิโรโคจักโกวนินโคปุนินรขโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธาคามินีปฏิปภาริยสัจ เอวะมะโยอัตโกมะโกเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทัง ทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเปอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปติญาณังทัติปัญญาทวิชาทัปติอาโลโกทัปติตังโข ปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิตังโขปานิทังทุกขาริยสัจจังปริญญาติเม ภิกขเวปุเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุง ทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิชาทัพพิอาโลโกทัพพิอิทังทุกขาสมุทัยโยริสัจติเม ภิกขเวปุเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุง พุทธปฏิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิตังโขปานิทังทุกขาสมุทัยโยริสัจจังปาติเม ภิกขเวปุเพอนานุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิตังโข ปานิทังทุกขาสมุทัยโยริสัจเปติเม ภิกขเวปุเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิอิทังทุกขานิโรโธริสัจติเม ภิกขเวปุเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจติชันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจตันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิภาริสัจติเม ภิกขเวปุเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิภาริสัจตังเวติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริปฏิภาริสัจตังเวติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิญากีวันตเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริปทานวะกังยังหาปุนังยะตตนังนะสุวิสุทังอโหติเนวะตวะหังเฮสวเกโลเกสมเกโลกันตนานุยาปชายะแต่เทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอธิสัมพุทโธปัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังวสาวกังยถาปุนังยะตตนังสุวิสุทังอโหติตังอัตตัง ภิกขเวสวะเกโลเกธรรมเกสังเกสัตนานุยาปชายะสัตเตมุตตรังอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอธิสัมพุทโธปัญญาสิงยานะจาปนานังสัตตังบุตานิอุปมาเมวิมุตติสนาติชาลติดานิอุปโตติอิทามโวจาภควาตมานะวัฏฐาวกิยาภิกขุวันโตวาสิตังอภินันทุยมัติจาปนาเวทกามติมนาเนยะกโมโกนันนันสาวิราวินามังธรรมะจักขุวตานิยติกตังโลตังตามันนิปโมันติวัตติเตจะภควตานวัตเกกุมมาเรวานนะเตสุงเอตัมภวตาวันยาอิติปกเนภิกขเยนุตรังธรรมจักกังภวติตังอวติยังโนนาเทพุทธานเทวาติดานะนาวาพรหมุนาขีโรมันติกมวาเทวนังตตุวาตตุมหาราชิกาเทวาตตุนาเวสงจตุมหาราชิกาเทวนังตตุวาเทวาติวาเทวาตตุนาเวสงตวาติสานังเทวนังตตุวายามาเทวาตตุนาเวสงยามนังเทวนังตตุวา สุจิตาเทวาตตุนาเวสุงตินังเทวนังตตุวามาริตาเทวาตตุนาเวสุงนิวรติเทวนังตตุวาปนาวิตาตตุเทวาตตุวาเวสุงมรติปติยังเทวาตตุวาปมายิกาเทวาตตุนาเวสุงเอธัมภควตาปนาติยังอิจกเนวทิตังธรรมจักกังวติตังวนาพมนาเทวา วา เลวาพมนาวาเกจิวาโหกันติอิตินะเตชะตะเตเตหมุเตชะยาวะปัมมโลกาลโนอาภุชกจิยสัสหัสโสโลกาตุสัมมกัมปีสังกัมเวทิเอตโนตโลลาโอภาโสโลเกปตุระโหสีติภะเรเทวะเทวานุปานังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสีอเนสีวะโกโกรัญโยอัญญาเทวโตโกทัญโยอิติยังอายสโมโกทัญโยอัญโยตติมานังอโหสีติ